มาตอบคำถามลูกค้าจากทางบ้านกันนะคะว่าติดเครดิตแต่มีเงินดาวน์สามารถออกรถได้หรือเปล่า แล้วก็มีหลายคำถามมากๆเลยเรื่องของการที่เราติดประวัติแต่ไม่ปิดบัญชีเนี่ยถ้าเราใช้เงินดาวน์เยอะๆเราจะออกรถได้ไหมใช่ไหมคะพี่หน่อยตอบตรงนี้สั้นๆง่ายๆเลยค่ะว่ากรณีที่ลูกค้ามีประวัติติดแบ็คลิสต์บูโรมาติดล่าช้ามาเกิน เก้าสิบ วันขึ้นไป แล้วยังไม่ได้เคลียร์หนี้สินยังไม่ได้มีการปิดบัญชีนะคะยังไงก็ไม่สามารถที่จะยื่นกู้กับทางธนาคารได้หรือยื่นกู้กับทางแบงค์ได้สาเหตุก็เพราะว่าประวัติเก่ามันยังโชว์อยู่เมื่อประวัติเก่ามันโชว์เวลาเจ้าหนี้เขาไปสืบค้นประวัติใหม่เนี่ยมันก็ยังมีประวัติที่มันยังค้างอยู่ในบูโรแบงก์ก็เลยไม่ปล่อยต่อให้เราต่อรองเข้าไปว่าขอดาวเยอะได้ไหมยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแบงก์เขาก็ไม่รับค่ะเพราะด่านแรกบูโรมันโชว์แล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะกรณีลูกค้าที่มีประวัติติดแบ็คลิสต์หรือล่าช้าอะไรก็แล้วแต่ถ้ายังไม่เคลียร์ให้เป็นปกติหรือยังไม่ปิดบัญชีให้หนี้เป็นศูนย์ไม่สามารถที่จะเช่าซื้อกับทางแบงค์ได้ทุกกรณีก็ขอบคุณคำถามด้วยนะคะหวังว่าคำถามนี้การตอบคำถามนี้ก็จะทำให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำและชัดเจนส่วนใครมีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกับพี่หน่อยได้คำถามไหนที่ดูแล้วเป็นคำถามยอดนิยมหรือน่าสนใจพี่หน่อยจะมาตอบคำถามแบบนี้ให้ก็มาพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์นะคะขอบคุณค่ะ